คนกินสัตว์ สัตว์กินพืช ยืดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรเวียนมาน่าสนใจ ผลสุดท้ายพื้นดินก็กินคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิม วันนี้วันเสาร์ ที่ 21 นะฮะธันวาคมก็เข้ามา ขุดลอกสระใหม่ นะฮะ ต้องขุดลอกสระใหม่ครับเพราะว่า ของเดิมที่ลอกไปเนี่ยลอกตอนที่ยังมีน้ำอยู่นะ ขี้เลนมันเยอะ ก็เลยต้องมา ใช้รถแมคโคร ขุดฝังตัวไปหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ทอยดินขึ้นไป ส่วนดินที่เอาขึ้นไปนี่เดี๋ยวเราก็เอารถแมคโครเล็กมาขุด แล้วก็ทอยมาถมฝั่ง ที่มันเป็นยังลุ่มๆอยู่นะฮะ แต่จะหนักใจตรงซีกนี้แหละครับ ซีกนี้แมคโครไม่น่าจะเดินมาได้ นะถ้าเดินมาไม่ได้ยังไง ขี้เลนจะเอาฝั่งนู้นให้ลึกมากที่สุดนะฮะ ยังไงขี้เลนก็น่าจะไหลลงไปฝั่งนู้น ก็ ขี้เลนลงไปไหลลงไปปิดตาน้ำหมดนะฮะ ขี้เลนไหลลงไปปิดตาน้ำหมดเลย เมื่อคืนอากาศหนาวมากเลยครับที่นี่17 องศา 17 องศาต้องก่อไฟ ได้ปลาช่อนไป ร่วม20 ตัวได้มั้งครับ ให้ ลุงบ้านข้างๆเข้าไป ตัวไม่ใหญ่ฮะตัวเท่าข้อมือ เนี่ยฮะต้องขุดให้มัน ถึงดินแดงข้างล่าง ดินแดงข้างล่างเสร็จปั๊บมันจะได้ไม่ สไลด์ลง แต่ปัญหาผมก็คือขี้เลนฝั่งซ้ายเนี่ยฮะยังไงมันก็ต้องสไลด์ลงมาอีก แล้วก็ เมื่อวันจันทร์กรมชลประทาน หัวหน้าหน่วยระบายน้ำเขาก็เข้ามาแจ้งว่า ให้เรา ทำการลักน้ำจากคลองส่งน้ำลงมาเติมในสระ เพราะนั้นเลยก็ต้องขุดให้ลึก ขุดให้ลึกก็เดี๋ยวก็ทำการลักน้ำลงมาเติมเอาครับ เดิมมันเป็นสระมันมีอยู่แล้วอะครับถ้าเรามาขุดเองอะมันจะแต่งได้สวย สระลูกนี้ก็พื้นที่2 งานนะฮะ เนี่ยฮะต้องขุดให้มันถึงดินแดงๆข้างล่างดินข้างล่างแดงๆจะเป็นดินลูกรังนะครับ รอบที่แล้วมาจ้วงแล้วมันได้แต่ขี้เลนขึ้นไปอะ ก็เป็นแมคโครคันเดิมนะฮะ แคท320เป็นแมคโครคันเดิม พยายามลอกริมนี้ให้ลึกที่สุดแล้วเดี๋ยวผมก็จะฝังท่อตรงนี้ฮะ จะเอาน้ำตรงลำรางลงมาแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเพราะว่ากรมชลเขาจะปิดคลองส่งปิดน้ำลงมาในคลองประมาณ 10 กว่าวันนะครับประมาณ10 กว่าวันเพื่อ ซ่อมจุดรั่วของคลอง น้าหน่วยสวัสดีครับ ฝั่งนี้น่าจะเดินไม่ได้ครับ ฝั่งนี้มันเดินมาไม่ได้ เดี๋ยวดูให้อาจจะให้เขาเดินมา ช่องริม แล้วก็มาเข้าตรงหว่างทุเรียนแต่งให้หน่อย เนี่ยครับต้องขุดให้ถึงดินแดงๆข้างล่างเนี่ย เป็นดินลูกรัง ถ้าเป็นที่จันทร์ขุดลงไปก็จะเจอตาน้ำ ที่มีตาน้ำเนี่ยครับจะเป็นดินแข็งๆแบบนี้เลย ก็เป็นดินลูกรังแข็งๆ จริงๆถ้าผมไม่ขุดก็ได้นะ ผมไม่ขุดแล้วผมก็ทำการลักน้ำลงมาเลยเนี่ย แต่นี้ก็คืออยากจะเอาขี้เลนขึ้นก่อนนะครับ ขี้เลนขึ้นแล้วก็ล้างบ่อเอาปลาช่อนขึ้นก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกปลานิลปลาทับทิมมาปล่อย ตอนแรกแมคโครเขา จะไม่นี่ผมก็เลยให้แมคโครเขาฝังตัวลงไปเลย ขุดฝัง ลงไปเท่ากับตีนตะขาบมันก็ได้จ้วงไปได้ถึงกลางบ่อหน่อย นะฮะ เนี่ยฮะจ้วงได้ถึงกลางบ่อ ข้างล่างจะเป็นหินลูกรังแบบนั้นนะครับ หินแข็ง จริงๆลูกรังแดงๆนี่ทุเรียนชอบนะฮะ ก็เอาแค่สุดงวง ดูข้างนู้นถ้า ให้เดินเลาะวางทุเรียนมานะ อยากเอาขี้เลนขึ้นกันนะครับ เอาขี้เลนขึ้นให้หมด แต่เดี๋ยวพอหน้าฝนมาดินก็สไลด์ลงไปอีกแล้วครับเนี่ย แต่เราก็จะขุดให้มันกว้าง ให้มันกว้างให้มันลึก เพื่อจะเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะฮะ คลองส่งน้ำหลักนี่หัวหน้า กรมระบายน้ำของกรมชลประทาน นะฮะหน่วยระบายน้ำกรมชลประทานเขาก็มาแจ้งว่า ปกติคลองส่งน้ำคลองนี้จะเป็นคลองใหญ่คลองเมนเขาจะไม่ค่อยปิดน้ำนอกจากมี คลองชำรุด คลองรั่วอย่างเงี้ยฮะเอิญว่า มันมีรั่วอยู่2จุด อยู่ทางต้นน้ำทางผมนะเพราะนั้นเขาเลยต้องปิดน้ำ เขาเลยให้ผมรีบ ขุดแล้วก็ถ่ายน้ำมาเก็บไว้ก่อน ปิดก็จะใช้เวลาประมาณสัก2 อาทิตย์เห็นเขาแจ้งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็จะ ทำเสร็จก็จะ ไขน้ำลง เดิมทีตอนแรกผมตั้งใจผม จะเจาะบ่อบาดาล แล้วสูบน้ำจากบ่อบาดาลลงเข้าเก็บไว้ในสระเนี่ยครับ แต่นี้ก็คือกรมชลเข้ามาแจ้งแล้วสามารถ ถ่ายน้ำจากคลองส่งน้ำมาได้เลยครับผม ก็ไม่ต้องเสียเงิน เจาะบ่อบาดาลนะครับ เนี่ยดินแบบนี้ถ้าเป็นที่จันนะ เป็นที่จันเราจะเจอตาน้ำแล้วเนี่ย เป็นที่จันจะเจอตาน้ำแล้ว ล่างเป็นดินแข็งเลยนะครับดินลูกรังแข็งๆเลย น่าจะใช้เวลาทั้งวันมั้งครับวันนี้ ไม่มีแมคโครงวงยาวถ้าเป็นแมคโครงวงยาวนี่ จ้วงได้เลย พอดีเจ้านี้เขาเป็นรุ่นนี้ฮะ ต้องแมคโครงวงยาวงวงยาวนั่นน่าจะ8 วา อันนี้น่าจะแค่6 วา วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากคลิปการลอกสระน้ำในแปลงเกษตรที่ดีใหม่สำหรับฉัน ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube อีกหนึ่งคลิป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ